แรงจัง ช่วยด้วย จุกจะลอยไปแล้ว
แล้วไปอยู่กลางแจ้งทำไม นี่แค่ลมมรสุมนะ ไม่ใช่พายุ ร้องสลั่นทุ่งเชียว
แล้วมรสุมนี้เกิดได้ยังไงครับ ลุงนักปราชญ์
งั้นฟังให้ดีนะ
มรสุมเป็นการหมุนเวียนส่วนหนึ่งของลมที่พัดตามฤดูกาล เกิดจากสาเหตุใหญ่ ๆ คือความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิของพื้นดินและพื้นน้ำ สำหรับประเทศไทยอยู่ภายใต้อิทธิพลของมรสุมสองชนิด คือ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดปกคลุมประเทศไทยระหว่างกลางเดือนพฤษภาคม ถึงกลางเดือนตุลาคม โดยมีแหล่งกำเนิดจากบริเวณความกดอากาศสูงในซีกโลกใต้ บริเวณมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งพัดออกจากศูนย์กลางเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ และเปลี่ยนเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ เมื่อพัดข้ามเส้นศูนย์สูตร มรสุมนี้จะนำมวลอากาศชื้นจากมหาสมุทรอินเดียมาสู่ประเทศไทย ทำให้มีเมฆมากและฝนตกชุกทั่วไป หลังจากหมดอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แล้ว ประมาณกลางเดือนตุลาคมจะมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมประเทศไทยจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ มรสุมนี้มีแหล่งกำเนิดจากบริเวณความกดอากาศสูงในซีกโลกเหนือ แถบประเทศมองโกเลียและจีน จึงพัดพาเอามวลอากาศเย็นและแห้ง จากแหล่งกำเนิด เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทำให้ท้องฟ้าโปร่ง อากาศหนาวเย็นและแห้งแล้งทั่วไป โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคใต้จะมีฝนชุก โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออก เนื่องจากมรสุมนี้นำความชุ่มชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุม
เช้าหนาวบ่ายร้อน เย็นฝนตก อากาศเมืองไทยเข้าใจยาก
ไม่ว่าจะเจอกับอากาศแบบไหนก็รู้ได้ก่อนใคร แค่เปิดมาฟังไทย Weather Radio Application แอปเดียวที่รวมทุกสภาพอากาศทั่วประเทศจาก 6 สถานีคุณภาพของกรมอุตุนิยมวิทยา AM 1287 กรุงเทพ FM 104.25 พิษณุโลก FM 94.25 นครราชสีมา FM 105.25 ระยอง FM 94.25 ชุมพร และ FM 107.25 ภูเก็ตดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยให้กรมอุตุนิยมวิทยาช่วยดูแลไหมคะ วันนี้มีฝนตกบางพื้นที่พกร่มออกไปด้วยนะคะ อากาศหนาวแบบนี้อย่าลืมห่มผ้าให้มิดชิดด้วยนะจ๊ะ ท้องฟ้าแจ่มใสแบบนี้ไปเอาติ้งต่างจังหวัดดีกว่าค่ะ
ไม่ว่าจะร้อนฝนหนาว กรมอุตุนิยมวิทยา พร้อมรายงานคุณทุกสถานการณ์ อัปเดตข่าวพยากรณ์อากาศได้ที่ www.tmd.go.th แอปพลิเคชัน Thai Weather และสายด่วน 1182
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาสร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
รวมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการ คือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร
ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาชน
ได้เลยค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณกำลังฟัง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยาทางคลื่น AM 1287 กิโลเฮิรตซ์ทาง FM 5 แห่งทั่วประเทศรวมถึงคุณผู้ฟังทาง Facebook Live ในเพจกรมอุตุนิยมวิทยานะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนประจำวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม 2567 ค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันค่ะดีเจสายป่านศิริมนต์ปรางมาศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะและทีมงาน Facebook Live วันนี้อยู่กับคุณวิเชษฐ์เสงเอี่ยมควบคุมเสียงโดยดีเจพี่อีทอำนาจจินดาพรหมและเวรพยากรณ์วันนี้คุณสมปราชญ์ศรีถกลค่ะสวัสดีค่ะคุณหนุน
ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณหนุนละกันนะคะ
ครับผม
ในช่วงนี้น่าสนใจมากเลยก็คือฝนเนี่ยค่อยๆมาแล้วใช่ไหมคะคุณหนุน
ใช่ครับ
จะเห็นได้ว่ามาแทบทุกวันเลยทีเดียวใน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนเนี่ยมีเพิ่มขึ้นทุกภาคเลยโดยเฉพาะวันที่ 16 เนี่ยภาคใต้ถือได้ว่าได้รับปริมาณฝนค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับผม
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะวันนี้เรามาติดตามกันต่อค่ะว่าพยากรณ์อากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรฝนจะตกมากน้อยแค่ไหนเรามาฟังจากเวรพยากรณ์อากาศวันนี้ได้เลยค่ะ
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าตอนนี้ครับประเทศไทยเริ่มมีลม ที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความหมายก็คือว่าเริ่มมีสัญญาณของฤดูฝนเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ประกาศเข้าฤดูฝนนะครับผมก็คือใกล้เปลี่ยนฤดูแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยทั้งหมดตอนนี้จะเป็น เริ่มเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทำให้ความชื้นที่เข้ามาเนี่ยในประเทศไทยโดยภาพรวมทั้งประเทศเนี่ย มีความชื้นที่สูงแล้วก็มีฝนที่เยอะทั้งประเทศนะครับผม ตั้งแต่ จะ ภาคเหนือเลยนะครับผมวันนี้ก็เราจะให้ ฝนถึง60% ของพื้นที่นะครับผมแล้วก็บางพื้นที่จะมีลักษณะของลมกระโชกแรงแล้วฝนตกหนักได้นะครับผม ซึ่งจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝน ตกหนักได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายแพร่น่านลำพูนลำปาง อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ครับพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ ลำดับถัดมานะครับผมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมก็ลักษณะอากาศก็ตอนกลางวันจะมีอากาศร้อนนะครับผมแล้วก็ฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้มีถึง 60% ของพื้นที่นะครับผมซึ่ง จะไม่มีฝนหนักนะครับผมแต่ว่าจะมีลักษณะของลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นได้นะครับผมถ้าเกิดท่าน ผู้ชมผู้ฟังที่ติดตามทางไลฟ์สดนะครับผมก็จะมีลักษณะของภาพแผนที่อากาศ แสดงให้ดูนะครับผม พูดต่อนะครับขออนุญาตครับก็พื้นที่ที่ จะมีฝนในภาค ตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับผมก็จะมีลักษณะของลมแรงที่ต้องระวังได้แก่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมหนองบัวลำพู ชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีก็คือเกือบทั้งภาคเลยนะครับ ลำดับถัดไปนะครับผมภาคกลางนะครับผม พยากรณ์อากาศวันนี้นะครับผมก็จะมีลักษณะอากาศร้อนในตอนกลางวันเช่นเดียวกันนะครับผมโดยมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่แล้วก็จะมีลักษณะของลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม ก็ โดยมากก็อยู่ทางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรี ราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครแล้วก็สมุทรสงครามนะครับ
ค่ะก่อนที่จะไปกันต่อนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะขออนุญาตให้คุณหนุนได้บอกเล่าในส่วนของข่าวพยากรณ์อากาศของทุกๆภาคของประเทศไทยแล้วหลังจากนั้นเราจะเปิดรับสายจากทางท่านผู้ชมทางบ้านนะคะทุกสายที่โทรเข้ามาสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 023839003 หรือ 023839004 ค่ะต่อไปค่ะ
ครับ ต่อไปขออนุญาตไปในส่วนของพยากรณ์อากาศต่อให้จบนะครับแล้วก็
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ฟังนะครับวันนี้จะมีลักษณะ ข้อมูลของประกาศจากกรมอุตุเดี๋ยวจะอธิบายต่อหลังจากที่ เล่าถึงพยากรณ์อากาศวันนี้จบนะครับ ต่อกันที่พยากรณ์อากาศนะครับผมสำหรับภาคต่อไปได้แก่ภาคตะวันออกนะครับผม ก็คือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักนะครับผม บริเวณพื้นที่จะได้แก่จังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับผมคลื่นก็ต่ำกว่า1เมตรนะครับผมยังปกติดีนะครับ ภาคต่อไปภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยนะครับผมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่แล้วก็มีลักษณะของฝนตกหนักเกิดขึ้นได้นะครับผม พื้นที่ก็จะอยู่บริเวณตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสครับคลื่นก็ยังต่ำกว่า1เมตรนะครับผมแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรครับ
ค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับผมได้แก่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันนะครับผมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับคลื่นวันนี้ยังเป็นคลื่นที่ยังเบาอยู่นะครับผมก็มีคลื่นต่ำกว่า1เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรแต่ว่าต้องเด็ดให้ท่าน ผู้ฟังรับทราบนะครับผมภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งอันดามันเนี่ยในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยคลื่นจะมีกำลังสูงขึ้นนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ สุดท้ายก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคุณสายป่านอยากรู้ไหมเอ่ย
ค่ะในช่วงนี้ก็แต่ตอนนี้มีแดดออกนะอยู่นะอืม
อากาศก็ ในกรุงเทพใช่ครับตอนนี้เริ่มมีแดดอ่อนๆออกนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครวันนี้นะครับผมก็จะมีลักษณะอากาศร้อนในตอนกลางวันแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ
ใช่วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง
60% ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับ
ค่ะ
สำหรับจากภาพเรดาร์ปัจจุบันนะครับผมก็เริ่มมีฝนเข้ามาบาง ในแถบปริมณฑลนะครับผมได้แก่แถว พระสมุทรเจดีย์นะครับผมใครที่อยู่ตรงนั้นก็ จากเรดาร์ที่ตรวจกลุ่มฝนเนี่ยฝนก็กำลังค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับก็มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ค่ะขออนุญาตตัดไปรับสายจากทางบ้านกันบ้างนะคะคุณหนุ่มน้อยจากจังหวัดเพชรบุรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เที่ยง7 นาที แล้วก็บ่ายโมงมาอีกชุดหนึ่งปรากฏว่าไข่เด่นดินเปียกนะบ้านแหลมเพชรบุรีเนี่ยเคยมาไหมทั้งคู่สองคนเนี่ยเคยมาไหม
เคยแต่ผ่านครับยังไม่ได้ลงแวะเลยครับสงสัยต้องแวะหาคุณหนุ่มน้อยบ้างซะแล้ว
โอ้นี่นะแถวนี้รู้จักหมดละมันอยู่เหนือขึ้นมา9 กิโลนะ
ครับ
แล้วก็จะถามว่า มันจะมีตัวการอะไรสักคนแล้วก็มีเพื่อนสนิทผมว่าที่คุณมนัสอยู่เหนือเพชรบุรีทำนาเกลืออยู่
อืมครับ
และบ้านผม
ค่ะ
ปลายหน้าแล้งก็ทำกัน จะมีฝนเข้ามาไหม
อ่า
ประมาณ
ฝนแนวโน้มว่าจะมีเข้ามา เรื่อยๆอะครับผมทั้งอาทิตย์เลยครับ แต่ว่าเพชรบุรีจากที่รายงานแล้ว ลักษณะค่อนข้างจะครึ้มมากกว่าที่จะมีฝนแต่ว่าในวันสองวันนี้ ลักษณะจะเป็นเช่นนั้นแต่ว่าทางอาทิตย์อ่ะมันต้องมีตกสักวันนะครับเพราะว่าฝนเนี่ย ตอนเนี้ยเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วครับฝนนี่เข้ามาจะเริ่มเยอะขึ้นครับ
ประมาณวันที่เท่าไหร่ตะวันตกเฉียงใต้นี่เขาเรียกว่าฝนบ่ายค่ำนะพื้นที่
ใช่ครับแต่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นลักษณะของช่วงที่เพิ่งเริ่มเปลี่ยนนะครับผมจาก มรสุมตะวันออกเฉียงใต้เริ่มเปลี่ยนไปเป็นตะวันตกเฉียงใต้ครับตอนนี้ฝนก็จะเยอะเป็นพิเศษในช่วงเปลี่ยนฤดูครับ แล้วก็ถามว่าเมื่อกี้เปลี่ยนเมื่อไหร่ตอนเนี้ยลักษณะเริ่มเปลี่ยนแล้วครับในหลายๆภาคครับเป็นเริ่มเป็นตะวันตกเฉียงใต้แล้วครับ
ค่ะ
ผมไม่อยากคอยมากเพราะว่าแค่วันสองวันให้เห็นใจคนที่เขา วิทยากรด้วยเพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรมะพร้าวก็ปีนี้มันแห้งแล้งจนไม่ติดลูกนะเหนือเพชรบุรี
อ่า
ค่ะ
มา
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสายยาคุณหนุ่มน้อย
คนหนุ่มน้อยนะครับผม
ค่ะต่อไปเรามารับสายจากท่านต่อไปกันบ้างค่ะคุณสายยันจากจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
สวัสดีครับคุณสมปากคุณผลและคุณอำนาจครับ ครับ
ค่ะ
เช้าวันนี้ที่อำเภอองเกิดมาผมมองฟ้ากระดงมองดูมีแดดจ้าเลยครับ ครับแต่เมื่อวานผมไม่ได้อยู่ว่าเมื่อวานที่บ้านเป็นยังไงครับแต่ว่าผมไปเดินทางไปกทมครับ
ค่ะ
อืม
หมอนัดไม่บ้างครับแต่ผมอยู่กทมมองดูรู้สึกคุณแดดร้อนจัดเหลือเกินครับที่กทมวานนี้ครับแล้วก็ผมก็ดูฝนเรื่อยไปครับในโทรศัพท์ว่ามีฝนตกที่ตรงที่ไหนเปล่าผมดูว่ามีฝนตก ตอนช่วงบ่ายๆมีต้องอีสานตะวันด้านตะวันตกหรือไงมองดูฝนเยอะๆไปกองนั้นเยอะแล้วอันนั้นยังไงแต่ถ้าตอนออกผมดูแล้วไม่ค่อยมีฝน นี่ยังไงฝนก็ไปอยู่ทางนั้นครับวาน
อ่าครับสำหรับเมื่อวานนะครับผมจากรายงานที่ สถานีวัดน้ำฝนนะครับกรุงเทพก็การกระจายตัวของฝนอยู่ที่ 40% ของพื้นที่นะครับวัดปริมาณสูงสุดได้ 8.2 มิลลิเมตรที่จังหวัด เขตปริมณฑลจังหวัดปทุมธานีนะครับผม 8.2 มิลลิเมตรแต่ว่าถ้าถามภาคตะวันออกครับเมื่อวานฝนปกคลุมค่อนข้างจะเยอะเป็นร้อยละ 60 ของพื้นที่ครับผมแล้วก็มีฝนหนักเกิดขึ้นที่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วครับผม
อ๋อไปโซนนู้นหมดเลยครับผมอยู่โซนเชียงเทรามาได้เลยครับแล้ววันนี้เป็นไงจะเพิ่มขึ้นไหมก็เชียงเทราจะมา
อืม ฝนนะครับผมในอาทิตย์เนี้ยคือจะมีเข้ามาตลอดนะครับผมโดยเฉพาะช่วงวันที่20ถึง23นะครับผมฝนจะมีกำลังเพิ่มขึ้นอีกครับ
อ๋อสองสามวันนี้จะมีเพิ่มขึ้นครับครับก็เอาวันนี้ผมรายงานเป็นจริงๆนะครับเพราะว่า
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสายันต่อไปรับสายอีกท่านหนึ่งนะคะคุณสำอางค่ะจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องสายป่านสวัสดีครับ
ค่ะ
น้องขนุนครับ
สวัสดีครับ
ครับเพชรบุรีตอนนี้ก็ครึ้มอยู่ครับ เมื่อเช้ามืดเนี่ยมี ฟ้าคะนองอยู่ทางที่ตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยวันนี้เพชรบุรีมีฝนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เพชรบุรีนะครับผม วันนี้ให้ไว้ที่40ครับผม ก็คือถ้าภาพรวมจะเป็นจุดที่น้อยที่สุดของภาคนะครับ
ครับ แล้ว ก็จะตกช่วงไหนครับ
เพชรบุรีนะครับผมถ้าชายฝั่งนะครับในช่วงเช้ามีได้ครับแต่ถ้าอยู่ในด้าน
ครับ
ในพื้นดินเข้าไปลึกๆเนี่ย โอกาสจะเป็นช่วงบ่ายค่ำครับ
ครับเป็นลมอะไรครับวันนี้
วันนี้นะครับผมเป็นลมตะวัน ยังเป็นตะวันออกเฉียงใต้อยู่ครับผมซึ่ง
ครับ ความเร็วเท่าไหร่ครับ
ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
คลื่นสูงไหมครับ
คลื่น ประมาณ1เมตรครับผม
ครับ ฝั่งอันดามัน
อุณหภูมิก็ต่ำสุดวันนี้คาดการณ์ไว้25องศาสูงสุด32องศาเซลเซียสครับ
ครับ ฝั่งอันดามันมีฝนเยอะไหมครับ
ฝั่งอันดามันฝนร้อยละ70ของพื้นที่ครับได้แก่แถวระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลแล้วก็มีฝนหนักเกิดขึ้นได้ครับ
ครับ ครับเป็นลมอะไรครับ
ค่ะ
ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ครับผมความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ครับ ความ คลื่นสูงไหมครับ
คลื่นสูงต่ำกว่า1เมตรครับบริเวณที่มี ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณสามารถค่ะต่อไปรับสายอีกท่านหนึ่งนะคะคือคุณเจเจจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีเจเจอยู่ที่จันทบุรีนะครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
เมื่อวานเนี้ย
น่าจะหนักอยู่นะ
ที่ ก็มีหนักอยู่เหมือนกันครับ
ครับ
เอ่อวันแล้ววันนี้จะมีฝนช่วงไหนครับ
จันทบุรีนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับขอ
พิกัดแหลมสิงห์ครับ
แหลมสิงห์นะครับ จันทบุรีนะครับผมช่วงเช้านี้
ครับ
จะเริ่มมีครึมๆเข้ามาแล้วแต่ว่าฝนยังไม่ตกนะครับน่าจะไปเริ่มมีช่วงใกล้ๆเที่ยงอาจจะเริ่มมีได้แล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
วันเนี้ยโอกาสฝนนะครับทั้งวันเลยจริงๆต้องบอกว่าทั้งอาทิตย์ด้วยซ้ำครับโดยวันที่
เหรอครับ อ๋อ
21เนี่ยก็จะมีฝนหนักมากเป็นพิเศษครับ21
อ๋อ
ถึง24ครับ
อ๋อพอดีผมมาเที่ยวอะครับพอดี
อ๋อครับ
ค่ะ
อ๋อพอดีผมมาเที่ยวมาพอดีวันนี้จะไประยองด้วยอะครับ
อ๋อครับ
อ๋อ
ระยองด้วย
ผม
ค่ะ
ระยองจะตอนเย็นระยองจะมีฝนหรือเปล่าครับ
โอกาสฝนวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับแถวระยองจันทร์ตราดครับผม
อ๋อเยอะเยอะ อ๋อเยอะเลยจะมีฝนเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับ ที่ถูกขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณเจเจค่ะ ค่ะต่อไปค่ะ เมื่อคืนมีประกาศ จากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยใช่ไหมคะคุณหนุ่ม
ใช่ครับ
ค่ะถึงฝนตกหนักมากบริเวณประเทศไทยแล้วก็คลื่นลมบริเวณ ทะเลอันดามันเป็นอย่างไรบ้างคะในส่วนนี้
ครับผมประกาศนะครับผมฉบับที่1นะครับผม จากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันนะครับผมปัจจัยของประกาศตัวนี้นะครับจะมีอยู่2ตัว หลักๆนะครับผมตัวที่1คือลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ เริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับผมก็จะพัดนำความชื้นเข้ามาในประเทศไทยได้มากนะครับ ซึ่งก็คือเป็นตัวการของฝนนั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวการที่2ก็คือจะมีลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวมัตตบัน ประเทศเมียนมานะครับผมตัวนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับผมประกอบกัน2ปัจจัยนี้นะครับผมจะทำให้ มีฝนมากขึ้นในช่วง 21-26 นะครับผมแล้วก็คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยจะมี กำลังสูงขึ้นนะครับผมก็คือมีทั้งมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็ลมแรงนะครับผมโดย ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับทะเลอันดามันเนี่ยจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับผมแล้วก็ถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า3เมตรนะครับผม แล้วก็ สำหรับจริงๆก็จะมีแบ่ง อันดามันตอนบนตอนล่างอีกแต่ว่าให้เห็นภาพรวมว่าคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรในช่วงดังกล่าวนะครับผม ใครที่มีกิจกรรม ในฝั่งอันดามันที่จะออกไปเดินเรือไปท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะไม่เหมาะในช่วงนี้ซึ่งเดี๋ยวพอ อีกสักพักถ้าเกิดว่าดู ว่าเป็นเนี่ยอย่างเนี้ยอาจจะมี ประกาศห้อยท้ายไว้ว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งด้วยนะครับผมจริงๆตอนนี้ก็ มีแล้วครับโอเค
ค่ะ ใน ประกาศที่ออกมาเนี่ยมีโอกาสไหมคะที่จะเกิดเป็นพายุ
แนวโน้มปัจจุบัน ยังไม่ เป็นพายุครับแต่ว่าจะเป็นลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอยู่ครับ
ค่ะเรามาอ่านคอมเมนต์กันทาง Facebook กันบ้างนะคะที่โคราชค่ะจะมีฝนตกบ้างไหมคะ
โคราชนะครับผม มันมีครึ้มเข้ามาครับแต่ว่ายังไม่มีฝนหนักครับ
ค่ะแล้วคุณสมพิษค่ะสวัสดีครับ สวีชุมพรมีเมฆบางส่วนแล้วจะมีฝนไหมครับ
ชุมพรมีครับ
ค่ะ
ก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่ามันไม่ได้ตกปกคลุมทุกพื้นที่ครับก็ใครที่ร้อนอยู่ก็ยังอยากขอให้ได้ฝนครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนเข้ามาเรื่อยๆจริงๆทั้งอาทิตย์เลยนะครับ
ค่ะที่กะเปอร์ฝนตกทุกวันค่ะตั้งแต่เที่ยงจนถึง5 โมงเย็นเลยช่วง จะมีฝนขึ้นบ้างไหมคะช่วง5 โมงเย็นวันนี้
5 โมงเย็นช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ยเป็นช่วงที่ฝนจะเยอะครับก็มีได้ครับ
ค่ะ แล้วที่ สุราษฎร์ธานีล่ะคะจะมีฝนไหม
สุราษฎร์ธานีวันนี้ ให้ฝนไว้เช่นเดียวกันครับผมแล้วก็สุราษฎร์ก็ให้ระวังฝนหนักไว้นิดนึงครับ
ค่ะตั้งแต่โซนสุราษฎร์พังงาแล้วก็ภูเก็ตจะมีฝนอีกไหมคะ
สุราษฎร์พังงาภูเก็ตมีอีกครับยังมีได้อีกหลายวันเลยครับ
ค่ะลพบุรีจะโดนฝนบ้างไหมคะวันที่เท่าไหร่
ลพบุรีนะครับผมวันนี้ยังไม่เยอะนะครับผมฝนจะไปเริ่ม เยอะ ก็คือช่วง21ถึง26ครับถามว่าช่วงนี้มีได้ไหมมีได้แต่ว่า มันอาจจะตกไม่ทั่วฟ้าอาจจะไม่ตกพื้นที่ที่ท่านผู้ชมที่ถามมาอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเอาให้ตกแบบเกือบทั่วทั้งฟ้าที่เยอะๆเลย21ถึง26ครับช่วงนั้นฝนอาจจะ60-70%ของพื้นที่หรืออาจจะเยอะกว่านั้นครับ
ค่ะแล้วจังหวัดพิจิตรล่ะคะอำเภอวชิระบารมีจะมีฝนตกไหมคะ
พิจิตรวันนี้มีครับผมเป็นพื้นที่เราให้ฝนแล้วก็ ลักษณะอากาศที่ต้องระวังจะมีลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ครับผม
ไปที่คุณสุพันธ์กันบ้างค่ะถามเข้ามามหาสารคามวันนี้จะมีฝนไหมคะ
มหาสารคามวันนี้มีครับฝนกระจายไปถึงครับแต่ว่าเป็นฝนปกติแล้วก็ระวังเรื่องลม ครับ
ค่ะคุณหนุนคะขึ้นไปทางภาคเหนือกันบ้างค่ะที่ลำปางวันนี้จะมีฝนบ้างไหม
ลำปางวันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เรายังให้ฝนอยู่ครับแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนตกหนักที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ
ค่ะคุณอาร์ตธนกฤษถามว่าเชียงใหม่วันนี้จะมีฝนตกไหมครับ
เชียงใหม่นะครับผมวันนี้ จากที่ดู มีได้แต่ฝนมันไม่หนักครับฝนแบบพอได้เม็ดนะครับ
ค่ะ แล้วที่ลำปางล่ะคะวันนี้จะมีฝนไหมคะ
ลำปางมีครับ
วันนี้มีฝนนะคะที่ลำปางวันนี้อยากให้คุณหนุนช่วยสรุปลักษณะอากาศในช่วง7วันข้างหน้าและข้อระวังในช่วงนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ สำหรับ7วันข้างหน้านะครับผมก็ ตอนนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ที่เริ่มพัดเข้ามาปกคลุมนะครับผมอาจจะไม่ทุกภาคแต่ว่ามันจะเริ่มมีชัดเจนละมีกำลังแรงขึ้นนะครับผม
ค่ะ
โดยลักษณะอากาศเนี่ยใน7วันข้างหน้าจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับผมช่วงแรกก็คือ 18-19 วันนี้พรุ่งนี้นะครับผมที่ มันก็มีฝนทั่วครับแต่ว่าพื้นที่ยังไม่ได้เยอะมากแต่ว่าในช่วงตั้งแต่ 20 21 22 23 24 ก็คือ 20 ถึง 24 เนี่ย ฝนจะมีเยอะขึ้นลมจะแรงขึ้นแล้วก็พื้นที่การกระจายตัวของฝนจะเยอะขึ้นนะครับผม ก็ อยากฝากพี่น้องประชาชนนะครับผมก็จะมีเรื่องการระมัดระวังเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากที่จะเกิดขึ้นและอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับผม โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของลมที่มีกำลังแรงขึ้นใครใน ระมัดระวังเรื่องสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับผมอาจจะ พังลงมาได้อันนี้ให้ประชาชนระมัดระวังรวมถึงต้นไม้ใหญ่นะครับผม ส่วนชาวเรือนะครับผมในช่วงวันที่ 20 ถึง 24 เนี่ย แล้วก็มีประกาศออกมาแล้วครับ ก็ในช่วงเนี้ยให้ระมัดระวังเรื่องการออกเรือนะครับผมโดยเฉพาะฝั่งอันดามัน ตอนบนอันเนี้ยคลื่นจะสูงมากครับผมอาจจะสูง 2-3 เมตร ครับ
ค่ะ มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยนะคะที่ส่งสติกเกอร์แล้วก็เป็นกำลังใจมาให้ทั้งคุณหนุนแล้วก็สายป่านด้วยนะคะ
ครับ
เหลืออีกประมาณ2นาทีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์อีกสักนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้กรุงเทพจะมีฝนในช่วงไหนคะ21ถึง26
21 ถึง 26ช่วงนั้นฝน 60 ถึง 80% ของพื้นที่ครับกระจายเกือบทั่วครับอยู่ที่ไหนก็น่าจะคิดว่าน่าจะโดน
ค่ะ ลาวันนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ส่งกันเข้ามาทาง Facebook Live รวมถึง ทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนเราทั้ง4คนต้องขอลาไปก่อนวันนี้โชคดีมีความสุขในวันเสาร์สวัสดีค่ะ